สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะครับ วันนี้ก็มี deck มาขายอีกเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กับการ์ดใบใหม่อย่างมาคาเรียนเอง เป็นใบใหม่ที่ สาม จี ได้สี่เนี่ยแต่เขาศักยภาพเนี่ยมากกว่านั้นแน่นอน อาจจะเก่งเหนือความคาดหมายหลายหลายคนเลยก็ได้ครับผม จึงเกิดมาเป็น deck นี้ในวันนี้ครับ คือ deck MakkariLockdown นั่นเอง ที่มี question mark นิดหน่อยคือว่า ProX เนี่ยตั้งแต่มีการ nerf มาเนี่ยเขาปิด location ได้ครับเก๊ๆกังๆครับปิดไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่ามัน move เข้าได้แต่ว่าวันนี้ก็จะมาโชว์ของว่า ProX เนี่ยไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นเนี่ยผมมาเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบนะครับใบแรกเป็นเนบูล่าครับหนึ่งหนึ่งนะถ้าอีกฝ่ายไม่ลงที่เนบูล่าอยู่เขาจะโตสองก็เป็น drop หนึ่งที่ค่อนข้างแรงใน deck Lockdown อยู่แล้วเพราะว่าอีกฝ่ายเขาเล่นได้ลำบากสามารถโตได้ถึงหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดในท้ายเกมเลยนั่นเอง ต่อมานิโกะไม่รู้ครับหนึ่งสองนะเปิดตัวสุ่มไล่คาถาซึ่งคาถาแต่ละใบเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นครับทั้งจั่วทั้งแปลงร่างทั้งเพิ่มก๊อปปี้ทั้งคูณสองเพิ่มพลังอะไรแบบนี้เป็น drop หนึ่งที่ยืดหยุ่นพอสมควรครับผมเก่งใช้ได้เลย ต่อมาเป็นเจฟครับผม drop สองได้สามเก่งที่สุดในจักรวาลแล้วเพราะว่าลงตรงไหนก็ได้แล้วก็ย้ายได้หนึ่งรอบนั่นเองซึ่งเราไป deck Lockdown ไงเราอาจจะแพ้เลนที่เราปิดไปเองก็ได้น้องเจฟจึงย้ายเข้าไปได้อย่างง่ายดายครับผม ต่อมาเป็นสตรอมครับผมสามสองครับเปิดตัวทำให้เกิดน้ำท่วมครับ turn สามน้ำท่วมเสร็จ turn สี่จะเป็น turn สุดท้ายที่สามารถลงได้แล้วนะ turn ห้าลงไปก็เล่นไม่ได้ส่วนใหญ่สตอมก็จะเล่นทัก turn สามแม่ turn สี่ turn ห้าไม่น่าเล่นแล้วฮะ ต่อมาเป็นมัคคารีผมสามสี่ครับหลังจากจบ turn เนี่ยโดดจากมือเราไปยัง role แบบสุ่ม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราดวงดีเนี่ยมัคคารีสามารถเสก win ให้เราได้เลยนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอชมใน gameplay กัน ต่อมาเป็นน็อกเทิร์นนะผมสามห้าย้ายได้หนึ่งรอบแต่ถ้าอีกฝ่ายเอ๊ะแต่ถ้าการ์ดใบนี้มีการย้ายจากไหนก็ตามจะเปลี่ยน location ได้ด้วยก็เป็น tech card หรือว่าเป็น good card เลยก็ได้นะที่สามารถแก้ location ที่เราไม่ชอบได้อย่างเช่นอีกฝ่ายเล่น Magik เปิด Limbo มาเกมนี้มีเจ็ด turn เราเอาน็อกเทิร์นไปปิด turn หกปุ๊บเรียบร้อยเกมจบหก turn เลยอีกฝ่ายก็งงเป็นไก่ตาแตกน็อกเทิร์นคือเก่งโคตรๆครับตอนนี้ ต่อมาเป็นพิซซ่าเวลครับสี่สี่ก็ต่อเนื่องถ้าเรามีการ์ดติดกัน ใน location ติดกันเนี่ยมีการ์ดสองใบขึ้นไปแล้วก็มีจี้ไม่ซ้ำกันก็จะบวกห้าซึ่ง deck นี้เราก็จะไม่ใส่จี้ซ้ำกันเท่าไหร่นะแล้วก็มิสซาเวลเนี่ยจะอยากลงตรงกลางมากที่สุดเพราะว่าบวกซ้ายบวกขวาได้ด้วยนั่นเองฮะ ต่อมาเป็นคอสโบนครับสี่สิบครับลงได้ถ้าเราชนะพื้นที่นั้นเท่านั้นฮะ ก็คอสโบนน่าเล่นใน deck นี้มากๆเพราะว่าถ้าสมมุติ turn แรกๆเนี่ยเรามีมัคคารี่ลงไป tempo board แล้วเนี่ย แล้วใน turn ที่สี่เนี่ยเราก็มีโอกาสนำเยอะมากๆครับทำให้คอสโบนเนี่ยลงไปเป็นสิบ power ได้อย่างง่ายดายแล้วก็อีกฝ่ายอาจจะไม่สู้เลนนั้นเลยอีกแล้วก็ได้ครับผม ต่อมาก็เป็นโปรเซสครับผมห้าสองและต่อเนื่องการย้ายนี่จะเป็นวิธีเดียวที่จะเพิ่มหรือลดการ์ดจากพื้นที่นี้ได้นะก็คือว่าง่ายคือต่างจากเดิมแค่ว่ามัน move เข้า move ออกได้นั่นเอง แต่ยังการทำลายยังลงการ์ดไม่ได้เหมือนเดิมนะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าโปรเซสตอนนี้เนี่ยเขาเข้มแค่ไหน ต่อมาก็เป็นคลอผม ห้าสี่ นะ ต่อเนื่องบวกพื้นที่ทางขวา แปด ง่ายๆคือเขา ห้าสิบสองนั่นแหละ แต่บวกทางขวา แปด ถามว่าเก่งยังไงใน deck นี้นะ เพราะว่า deck เราเนี่ยมีทั้ง Storm แล้วก็ ProX ที่ปิด location อยู่แล้ว ถ้าเผลอๆเราแพ้เนี่ย เราเอาคลอยิงเพิ่มเข้าไปได้นั่นเองครับผม ใบต่อมาเป็นกาโมล่าผม ห้าแปด เปิดตัวถ้าลงตรงกับอีกฝ่ายเนี่ยบวกสี่ฮะ คล้ายๆคอเลยคอเป็นสี่ได้แปดนี่เป็นแปดได้บวกอีกสี่ก็เป็นห้าสิบสองเหมือนกัน ซึ่ง deck เราเนี่ยเปลี่ยน โลใช่ไหมทำให้พื้นที่เล่นอีกฝ่ายน้อยลง เราสามารถคาดเดาได้ง่ายว่าอีกฝ่ายจะลงตรงไหน กาโมล่าก็จะมี value มากขึ้นนั่นเองครับ ใบสุดท้ายเป็นอันแล้วนะผมหกแปดนะผมเปิดตัวลบข้อความจากการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ยังไม่เปิด หมายความว่าเราต้องเปิดก่อนแล้วหนึ่งแต่แล้วเราก็ต้องแบบมีพลังเยอะกว่าอยู่ด้วยนะ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้การ์ดหายไปแต่อย่างไรแค่ความสามารถใช้ไม่ได้เท่านั้น อาจจะแก้ deck พวกเฮล่าได้ deck พวกเปิดตัวแบบ Silver Surfer อะไรได้ discard อะไรแบบนี้ ซึ่ง deck เราเนี่ยนำไม่ยากนะ ถ้าเราล็อกเลนมาดีๆ ทั้ง Storm ทั้ง ProX เนี่ยเราก็เปิดก่อนได้ไม่ยากแล้วเราก็เป่าฟู่ได้ไม่ยากเช่นกันครับผม เอาล่ะก่อนที่จะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาดูกันในเกมนี้ครับผม turn ที่หนึ่งเลยครับเปิดมาเป็น location อย่างเวสต์วิวครับเปลี่ยนเป็นโลอื่นใน turn ที่สี่ ตอนนี้มือผมมีนิโกะที่เล่นได้นะฮะแล้วก็มาคารี่เดี๋ยวลงไปเลยงั้นผมเล่นนิโกะไปเลยก็ได้ครับ เผื่อ top deck เป็นเนบูล่าหรือเจฟก็จะได้มีของเล่น มาคารี่ออกไปทางขวาครับตรงกลางออกมาเป็น location อย่างเลมูเรีย และ top deck เป็นเจฟพอดีโอเคเลยครับ เจฟเจฟกลางแล้วกันเนาะ ทางซ้ายเป็นเวสต์วิวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโลอื่นอาจจะนอก turn เปลี่ยนออกได้ถ้าไม่ชอบ และทางขวาเป็นปราสาทซีโม่ ผมเลือกที่จะนอก turn ตรงกลางนะ อาจจะเอานอก turn ไปเปลี่ยนปราสาทออกให้ก็เปลี่ยนเวสต์วิวออกก็ได้ ได้เหมือนกันครับ Invisible Woman นะผมที่เขาเล่นมาใน turn นี้พร้อมกับเดบลี่ตรงกลางด้วยครับ โหแบ็คทันเดอร์โบนะทางซ้าย ผมน่าจะคอสบนกลางไปก่อนครับ นอก turn เนี่ยอาจจะเปลี่ยนปราสาท Thunderbolt ออกนะ ในกาโซนิกครับผมที่อีกฝ่ายเขาเล่นมา โห โห โดนในกาโซนิกอะแล้ว top deck เราเป็นครอไง เล่นไม่ได้เลยอะ ลงไปโดนบึ้ม ผมย้ายนอก turn ออกซ้ายแล้ว อาจจะอยากเล่นแอร์ออด turn สุดท้ายนะฮะ เพราะว่าเขาเป็น Invisible Woman พอดี โอเคเล่นแค่นี้แล้วกันเนาะ มาออกเป็นแคมรีไฮครับให้ดอกสามมาหนึ่งใบซึ่งไม่น่ามีผลเท่าไหร่แล้ว กลาเดเตอร์ครับเรียกออกมาเป็น Storm
พายุ
ไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าต่อไปเป็น turn สุดท้ายที่เราเล่นอยู่แล้วครับ ทีนี้ผมอยากเล่นยังไงดี ผมเดาไม่ออกว่าเขาเป็น deck อะไรด้วยซ้ำอ่ะ เมกะเรปลี่กาเดเตอร์อินวิซิเบิลวูแมน ถ้าผมเลือกที่จะ ย้ายเจฟมาซ้ายลงครอ ตรงกลางผมก็ยังนำอยู่นะสิบสี่ สิบสามถ้าเขาเล่นหนึ่งใบผมยิงขวาทางขวาผมว่าเขาไม่เล่นอยู่แล้วปะ เพราะว่าถ้าทางขวาเขาไม่เล่นเนี่ยผมเลือกที่จะ อาร์ออดซ้ายได้นะครับแล้วก็เจฟไปขวาเลยไม่สู้กลางแล้ว เขาตามผมอยู่สองเขาไม่สิทธิ์สู้กลางกับซ้ายได้ทางขวาเป็นปราสาทซีโม่มันสู้ยาก ผมคิดอย่างนั้นนะ งั้นผมไม่สู้กลางแล้วกันย้ายมาขวากับซ้ายเลยดีกว่านะฮะ ไปครับ ทางขวาโชคดีมีมัคคารี่องค์ลงไปด้วยไงทำให้เจฟก็ลงไปช่วยอีกก็ชิวๆเลยครับทางขวา ส่วนทางซ้ายเราเป็นอะไรออดอยู่แล้วเราเปิดก่อนด้วยครับผมทำให้น่าจะชนะได้อย่างแน่นอนนะ ทางซ้ายถ้าเราจะแพ้คือพลังดิบเขาเยอะอย่างแมกนิโต้อะไรแบบนี้นี่ต้องยอมถอยจีจีครับผม มาดูกันในเกมนี้ครับผมเปิด location แรกมาเป็นเดอะราฟเลยผมเล่น เนบูล่าขวาดีกว่าเขาน่าจะลงเดอะราฟเยอะ เราชิงเนบูล่ามาขวาเลยอาจจะไม่สู้เดอะราฟนะ เกมนี้ครับต้องทั้งคู่ตรงกลางเป็นคลินครับ ผมเล่นเจฟเลยนะ ทางขวาเป็น Danger Room ผม Storm ปิด Danger Room แล้วกัน ให้เขาเล่น The Raft หรือคลินไปทางขวาเขาไม่รู้ว่าจะโดนน้ำท่วม เซอร์ไพรส์เขาไปหนึ่งที location แบบนี้อาจจะได้เปรียบนะครับไม่แน่ โอเคเขาเล่นที่คลินนะ แล้วก็น้ำท่วมไป
พายุ อยู่ในมือข้า
เป็นเมจิครับเปิดลิมโบโอเค งั้นผมเลือกที่จะ น็อกเทิร์นซ้ายเลยแน่นอนเพราะว่าผมสามารถปิดลิมโบได้นะด้วยน็อกเทิร์นลงไปเปลี่ยนทิ้งซะบรูททางขวาโอเคดูเหมือนจะเป็น deck Silver Surfer ใช่ไหม อ่าทรงนี้มีบรูท มีสอง play คือกาโมล่ากับคอสโบน ซึ่งกาโมล่าจะเบากว่าคอสโบนถ้าเราลงผิด ผมว่าเขาสู้ซ้าย ไปกาโมล่าแม่นๆสวยครับ จิ้มไปหนึ่งทีเป็นว่อง โอเค ผมลากน็อกเทิร์นมากลางเนาะ แล้วก็ปิดเกมด้วยอาร์เลออดครับผม เขาเล่นที่ว่องอยู่แล้วนะซิลเวอร์เซอร์เฟอร์เขาบับขวาไม่ได้เพราะโดนอาร์เลออดเป่าด้วยนะ ทางซ้ายเราแรงมากเราย้ายเจฟไปช่วยได้ด้วยซ้ำอ่ะ ตรงกลางเราเก้าทางขวาผมงั้นย้ายมาช่วยกลางดีกว่าเดี๋ยวเนเบลล่าผมโตได้อยู่ดีครับ อาร์ลอดเป่าฟู่ไปก็จบแล้วนะ มาครับเปลี่ยนลิมโบออกเป็นสถานทูตวากันดาซึ่งไม่มีผลอะไรในตอนนี้แล้วฮะ ไอรอนเป่าไปหนึ่งทีก็ฟู่ครับเรียบร้อยไอรอนฮาร์ดเป็นใบซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ก็ใบเหมือนกันครับเกมนี้ชนะมันได้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันในเกมนี้ครับผมเปิด location แรกเป็น Daily Bugle เราได้บรูดของเขามา แต่เขาได้ของดีไปหรือเปล่าเนี่ยไอรอนเจฟเนบูล่าเก่งหมด เปิดด้วยอเมริกาชาเวสครับผม buff top deck ไปหนึ่งทีเราเปิดด้วยเนบูล่านะ ตรงกลางเป็นอาสมแห่งเวทครับผมลงไม่ได้เลย อืมก็ ลงเจฟไปก่อนแล้วกันเนาะ เขาได้เจฟนี่ไงเรียบร้อย Daily Bugle ทำพิษเราแล้ว โอ้โห ผมบูดขวาปะเพราะว่าเดโดเมเล่นไม่ได้อยู่ดีนะ เราก็ลงบูดไปถูกทำลายเลยแล้วกันนี่เขาก็คิดเหมือนกัน มาคารี่โดดลงกลางได้ปะล่ะ มีภาพปะ ซ้ายแย่สุดครับมาคารี่โอเคอย่างนี้ผมมิส Marvel ยิงตรงกลางได้ แล้วตรงกลางผมจะนำเขาค่อนข้างเยอะเลย แล้วผมซ้ายกาโมล่าอาร์เลออดซ้ายก็คือจบแล้วคิดว่าไหว แล้วแหละครับ นั่นมันเป็นอาร์เลออดอุ้ยดีนะเราเปิดก่อนนะ ไม่งั้นแย่เลย ผมคิดว่าเกมนี้เราชนะได้นะ ถ้ากาโมล่าผมทำให้ผมนำ ผมจะไอรอดเขาได้แบบ easy เลย กาโมล่าสิบสองอ่ะ น่าจะไหวนะโอเคเราชนะอยู่แล้วนี่เพราะเนบูล่าเราโต ลืมไป รู้สึกเฟอร์บัฟเลยโอ้โห เขาต้องการที่จะอาร์เลออดปิดใช่ปะ ใช่ไหม แปลว่าแต่เขาก๊อปปี้อาร์เลออดแปลว่าได้เขามีอาร์เลออดครับผม แล้วเขา play เขาเนี่ยผมว่าอาร์เลออดซ้ายชัวร์ เพราะฉะนั้นผมสามารถ Professor X ขวาได้ แล้วก็จะนำทางขวานะเพราะว่าทางขวาในเวลาผมโตสองไปสิบเอ็ดเท่ากันแต่มีสอง สอง power จาก Professor X ตรงนี้ครับ ทำให้นำมาเป็นสิบสาม ผมย้ายเจฟมาช่วยไม่ได้เพราะว่าตรงกลางเราเสี่ยงที่จะแพ้อยู่นะถ้าเขาย้ายเจฟเข้ามา ไปครับ เพลย์ผมมั่นใจเล่นมั่นใจ นี่ไงเขาอาร์อดชัวร์แต่เรามี Professor X ครับผม เรียบร้อยเกมนี้ จี จี ครับผม
ชั
ตัดกันมาที่เกมนี้ครับผมเปิด location แรกเป็นโมโจเวิลด์ เนบูล่าขวาตาม step ครับโมโจเวิลสู้ไม่ได้ผมก็ไม่สู้ถ้าบังเอิญสู้ได้ก็สู้แล้วกันเนาะ ตรงกลางเป็นเดอะราฟเพราะฉะนั้นเล่นเจฟได้นะครับ ผมอาจจะไม่สู้เดอะราฟเกมนี้ อาจจะ Storm เกมนี้ Storm น่าจะได้เล่นนะไม่ขวาก็ซ้ายก็กลางเลยอ่ะ ดูดูข้างก่อนว่าเขาเล่นยังไงนะดูว่าเป็น deck อะไร โอเค ดูไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไรอะดิ มัคคารีดีมากๆครับ แต่ตอนนี้ต้องวัดว่าเขาจะเล่น Storm เอ้ยว่าเขาจะเล่นเลนไหนใช่ไหม คือโมโจโวกับเดอะลาฟก็น่าเล่น ทางขวาก็น่าเล่นเพราะเราวางเนบูล่าไว้ ผมอาจจะเลือกเป็น Storm ที่โมโจเวิล โอเคผมเลือกถูก
พายุอยู่ในมือข้า
เขาคือเอ้าแกมบิดจากไหนเนี่ย โห ปั๊บมาคารีโดดขวาสวยครับ แกมบิดจากแคมป์ลีไฮทิ้งไอออนฮาร์ดไป น่าจะเป็น negative นะผมคอสโบนซ้ายเลย ทางซ้ายปิดนี่ negative จริง แล้วผมโปรเอ็กขวาแล้วตรงกลางก็จบแล้ววะ ถ้า snap เขาจะหนีไหมอ่ะ ไม่รู้ อ่ะ snap ไปโปรเอ็กครับ โดน nerf มาให้ move เข้าได้แต่การ move มาขวาก็ยากอยู่ดีนะ ตอนนี้โปรเอ็กแทบไม่ต่างจากน้ำท่วมเลยแต่เขากันการทำลายได้อะไรแบบนี้ ก็ไม่แย่ ถ้าผมโปรเอ็กสำเร็จเนี่ยตรงกลางอาร์ลอดก็จบแล้วครับ เรียบร้อย โดนโปรเอ็กซะ เขาทำอะไรไม่ได้แล้วปะ เพราะว่าโลเต็มแล้วไง เรียบร้อยครับ เขาต้องยอมถอย จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันในเกมนี้ผมเปิด location แรกเป็นเกรดเว็บครับ โหงั้นเนบูล่าซ้ายไปเลยนะเพราะว่าโลโลไหนก็เหมือนกันน่ะเดี๋ยวโดนลากมาซ้ายอยู่ดี บิ๊กทาวเวอร์ครับโอ้มิโนรุด้วยเหรอ ไม่อยากเล่นน่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผม Storm ซ้ายไงถ้ามิโนรุทนแย่ มิโนรุ turn เนี้ยเขาลากไปอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมิส Marvel มันบวกพลังให้ไม่ได้อะ มอเบียส อันตรายอยู่นะเด็กเขา โอเค ต้อง Storm ซ้ายอยู่ดีครับ งั้นเดี๋ยวผมมิส Marvel กลางอยู่ดีเธอหน้า
พายุอยู่ในมือข้า
คริสตัลครับจั่วคนละหนึ่ง โอเค มาคารี่โอ้โห มาคารี่ไม่โดดซ้ายได้ไหม กลางหรือขวาก็จะดีมากๆขวาคือดีสุดลงมากลางทั้งถ้าโดดซ้ายคือแย่เพราะว่ามิส Marvel ยิงพลังไม่ได้นะ ไปครับมาคารี่ครับ ว่องขวาซะด้วย ฟิบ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 โอเคโดดกลางไม่แย่เลยไม่แย่เลย ทีนี้ผมอยากได้อะไรออดไง เพราะว่าเขาเป็นว่องอ่ะคือเตรียม combo แล้วถูกปะ เขาจะเล่นเลยปะหรือว่าเขาเล่นตรงกลางก่อน ผมว่าเขาเล่นเลยแล้วมั้ง นี่เล่นเลยโอเคอย่างนี้กาโมล่าเราโต สวบ โมดอกครับทำลายไปทิ้งทั้งมือพ็อกซิมาโดดกลางอยู่แล้ว เฮลิแคเรอร์ครับ โอ้ อย่างนี้โมเบียเขาโตจัดๆนะ ภาพ เอเล็กต้าครับแดร์เดวิลครับ เดบลี่ครับน็อกเทิร์นนะ โอเค เราเปิดหลังเราไอรอดปิดไม่ได้นะ ทางซ้ายผมเนเวล่าโตสองเป็นสิบหกลงเจฟไปช่วยได้ แต่ว่าถ้าเขาทิ้งการ์ดอะ มอเบเขาโตอยู่ดีผมไม่ไหวอยู่ดี แต่ต้องเล่นอยู่ดีนะเพื่อ เพื่อโอกาสชนะเราอย่างไงก็ต้องเล่นเจฟซ้ายครับ บนมือเรานิโกะเป็นคูณสองพอดีถือว่าช่วยได้มาก ผมสามารถเลือกเล่นได้เลยว่าจะเล่นกลางหรือขวา ที่จริงก็อยากเล่นทั้งสองโลนะเพราะว่ากลัวมอเบสโตนี่แหละ อ่า อืมเล่นสองโลไปเลยไหม ต้องเล่นสองโลอยู่แล้วสิเพราะว่าเรามีมิส Marvel ไงยิงพลังให้ได้นะ คิดว่ามีภาพชนะได้ครับเกมนี้มาดูกัน ดีคอลเลคเตอร์เท่านั้นนะที่ top deck เขาขึ้นมาเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็หมายความว่า เราชนะทั้งสาม location เลยครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ